Land while riding a witch broomstick เราจะต้องไปขี่ไม้กวาดของแม่มดแล้วก็บินลงพื้นจำนวนทั้งหมด ห้า ครั้ง ข้อนี้จริงๆง่ายมากนะคะ แต่ที่ยากคือการที่เราจะไปหาไม้กวาดของแม่มด ที่มันยากก็เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันเกิดที่ไหนชัวร์ๆนะคะ ทรายไม่ชัวร์ว่าเราสามารถเปิดกล่องได้ไหม แต่ที่ทรายเจอทั้งหมด สาม ครั้งที่ไปทำคลิปมาเนี่ย ก็จะเจอแบบที่มันเกิดมาแล้วตามพื้นนะคะ บางคนก็บอกว่ามันหาง่ายในพื้นที่ที่เป็นเมืองใหม่นะคะ ที่มันอยู่กลางแมปก็ลองไปดูนะคะ แต่ทรายเนี่ยเจอสุ่มข้างนอกทั้งนั้นเลย ไอ้ไม้กวาดนี้นะคะ ถ้าอยู่ตามพื้นเราจะเห็นเป็นสีทองๆเลย เดี๋ยวดูทางด้านซ้ายนะคะ อ่า โอเค เนี่ยนะคะ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ Witch Broom ค่ะ เป็นไม้กวาดของแม่มด เก็บมาเข้าตัวนะคะ วิธีการใช้งานก็คือการคลิกเฉยๆนะคะ พอคลิกแล้วเนี่ย มันจะทำการพุ่งตัวไปค่ะ พุ่งตัวแล้วก็จะบินได้แป๊บหนึ่งแล้วก็จะร่อนสู่พื้น เพื่อนๆสามารถที่จะกดบินจากอันอื่นก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็กดที่ไม้กวาดอีกทีนึง จะต้องถือไว้ในมือก่อนนะคะ จะต้องถือไว้ในมือแบบนี้ค่ะ พอมันบินปุ๊บ แล้วก็เราร่อนเท้าแตะพื้นจะนับเป็นหนึ่งครั้ง เมื่อเท้าแตะพื้นแล้วเราจะต้องรออีก ยี่สิบ นาที ต้องรอคูลดาวน์นะคะ แล้วก็จะบินได้อีกรอบนึง ทำวนไปแบบนี้ทั้งหมด ห้า ครั้ง ก็จะผ่าน quest ค่ะ ตอนทรายทำทรายก็มารอที่ตรงกลางนี้นะคะ เพราะว่าระหว่างที่รอ cooldown ใช่ปะ สามารถเด้งที่พื้นข้างล่างได้ด้วย กันคนแบบไล่ฆ่านะคะ เราจะได้หนีง่ายๆหน่อย อ่า กดบินจากไม้กวาดอีกทีนึงนะคะ แล้วก็เรียบร้อยค่ะ ผ่าน quest แล้ว